แล้วทาง LF อะครับทำไมถึงติดเกมนี้ฮะ
ต้องบอกว่าตอนแรกคือไม่ได้คิดว่าจะเล่นเลย คือกระแสมันมาช่วงสัปดาห์แรกๆใช่ไหมแล้วกูไม่ได้เล่น
อ่า อ่าฮะ
มาเล่นตอนประมาณสักผ่านไปประมาณ2อาทิตย์ เพราะว่าไอ้พวกฝรั่งอ่ะมันทำ
คอนเทนต์ใช่ไหม
พวกพากย์กัน
อ่าเห็นอยู่
เออ แล้วกูแบบ หุ้ยแม่งพากย์แข่งม้าว่ะ แล้วมันจะอะไรขนาดนั้นวะ แล้วแบบโอเค ผมไม่ได้ชอบคนพวกแบบสไตล์ไอดอลขนาดนั้น คือโอเคอาจจะตามไอดอลนะ แต่เราไม่ได้ชอบแบบไอดอลจ๋าๆ แล้วไอ้เกมม้าเนี่ยมันคือลูกผสมระหว่างปั้นฝึกม้าใช่ไหมกับ
อืม
ไอดอลแล้วกูแบบเชี่ยมันจะชอบได้ไงวะ แต่คือช่วงเนี้ยกูเป็นประเภทแบบว่าต้องลองไง สงสัยอะไรต้องลอง
อืม อืมอืม
ก็เลยเข้ามาลอง แต่ปรากฏว่าเกมมันลึกครับ ถ้าส่วนตัวที่ผมชอบเกมเลยเนี่ย คือ gameplay มันลึกมาก หลายๆคนมองผิวเผิน หรือว่าตัดสินจากภายนอกเนี่ย ผมให้เลยทั้งเกมและอนิเมะจะคิดว่ามันแบบ มันดูกูน มันดูแบบ
อืม
ก็เกมอนิเมะ waifu ทั่วไปปะวะแบบไม่น่าจะน่าสนใจอะไร แต่ถ้าเป็นเกมเนี่ย คือปรากฏว่าในเกมมันค่อนข้างที่จะลึกมาก มันมีแผนการ มันมี strategy ที่ลึก ถ้าคุณจริงจังและ hardcore กับมันนะ แต่ถ้าคุณเล่นแบบว่าไม่ได้จริงจังอะไรก็เหมือนกับเล่นแบบฮิวใจตัวเองไปวันๆนั่นแหละ แต่ถ้าเราเล่นแบบว่าจริงจังอ่ะคือมันลึกมาก